สวัสดีค่ะ วันนี้นิยาสะใภ้เวียนนานะคะ จะขอนำเสนอเมนูเด็ดนั่นก็คือปลาทูนึ่งค่ะ นิยาเป็นลูกแม่ค้าปลาทูนึ่งเก่านะคะ รับรองถ้าทำตามนิยานะคะ อร่อยแบบที่ขายกันแบบเจ้าดังในเมืองไทยเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการทำทำยังไงบ้างค่ะ
ปลาทูนิยาซื้อมาแบบแช่แข็งนะคะ เอามาแช่น้ำก่อนค่ะ ให้น้ำแข็งละลายนะคะ
เมื่อแช่จน น้ำแข็งละลายดีแล้วนะคะ ก็ให้เอาไส้ปลาออก วิธีการเอาไส้ปลานะคะ นี่ มันจะมีเส้นตรงนี้อยู่นะคะ พยายามอย่าให้เส้นตรงนี้ขาด มันจะมีอยู่2วิธีด้วยกัน ก็คือวิธีแรกการเอาออกจากทางเหงือกด้านนี้หรือด้านนี้นะคะ นิยาถนัดด้านซ้าย นิยาก็จะใช้มือซ้าย ทางเหงือกด้านซ้ายนะคะ นี่ทำแบบนี้นะคะ ช้าๆ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็เอานิ้วไปทางนี้ นี่นิ้วอยู่ทางนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกดค่ะ กดตรงส่วนนี้นะคะ กดลงไป กดลงไปแล้วพยายามเอา ขึ้นมาฝั่งนี้เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้ว เห็นไหม นี่คืออันแรกได้แล้วนะคะ ตัวที่สอง นี่เหมือนเดิม แต่คราวนี้เราจะเอาออกมาทาง ปากตรงนี้นะคะ วิธีการทำก็นี่ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ 2นิ้ว กดลงไปที่นี่คือเหงือกนะคะ กดลงไปที่ตรงส่วนนี้ก็คือส่วนด้านหลังนะคะ ทั้งสองฝั่ง กด แล้วก็ดึงขึ้นทางด้านบนค่ะ เห็นไหมคะ มันจะออกทางปากแบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่ตัวที่สองนะ เรามาลองทำกันใหม่อีกรอบนะคะ นี่ นิยาทำเร็วๆ คือนิยาเป็นลูกแม่ค้าขายปลาทูนึ่งเก่านะคะ นิยาก็เลยทำเร็วนิดนึง อ้าว ครั้งนี้ออกทางปากนะ นี่เห็นไหม ง่ายนิดเดียว ลองทำดูกันนะคะ ตรงนี้ยังไม่ขาดนะ แล้วตรงส่วนใต้ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำไตปลานะคะ ก็แค่เอาเหงือกมันออก วิธีการเอาเหงือกมันออกนะคะ ดูดีๆมันจะมีหัวใจตรงนี้นะ ให้ทำตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ดึง เห็นไหมคะ จะขาด แล้วก็ส่วนนี้ หรือใช้มีดตัดก็ได้ ใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ ให้เหงือกออกนี่ ส่วนนี้ทั้งหมดก็คือสามารถนำเอาไปทำไตปลาต่อได้ค่ะ ผสมกับเกลือ ตากแดด ยิ่งตอนนี้นะคะ ยุโรป แดดกำลังดี ตากสัก2อาทิตย์ก็ได้กินแล้วค่ะ ไตปลา เลือดมันออกมาแบบนี้นะคะ เทน้ำทิ้งเลยค่ะ และก็ล้างนะคะ ล้างจนกว่ามันจะไม่เห็นเลือดนะคะ ถ้าเกิดอยากให้สะอาดจริงๆก็คืออ้าอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปข้างใน ทีละตัวเลย เพราะปลาของเราไม่ได้เยอะนะคะ เมื่อก่อนแม่นิยาขายทำทีนึง 200-300 โลนน น้อยสุดก็ระดับ100 กิโลส่งกระบี่ภูเก็ต เกาะสมุยส่งหมด โอ้ นี่อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อนี่ยาใส่นี่เอาไว้อ่ะ เอาอันนี้ออกก่อน นี่ใส่อันนี้เอาไว้มันก็เลยน้ำไม่ไป แต่ไม่เป็นไรอ่ะ ล้าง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 ให้สะอาด โอเค ให้สะอาดเลยนะคะ ใส่น้ำลงไป คราวนี้เราจะทำน้ำแช่ปลานะคะ โอเคอ่ะเกลือมีส่วนผสมสองอย่างน้ำแล้วก็เกลือนะคะ น้ำแค่นี้ นี่ ใส่เกลือเต็มกำมือแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่คือเกลือแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ประมาณนี้นะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเค็มนะคะ คือมันต้องใส่ให้เยอะๆ เพื่อให้มันความเค็มรัดตัวปลาเวลานึ่งแล้ว หนังปลามันจะสวยขึ้นเป็นสีน้ำเงินออกแกมเขียวนะคะ และเวลาเราหักคอตรงส่วนตรงนี้ค่ะ มันจะไม่มีเนื้อแพลมออกมานะคะ ถ้าเกิดว่ามีเนื้อแพลมออกมานี่สันนิษฐานได้เลยว่าปลาทูอันนั้นมันจะไม่ค่อยอร่อยค่ะ เพราะว่าความเค็มมันไม่เข้าเนื้อ แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือมันอาจจะเค็มไม่มากพอนะคะ สำหรับคนไม่ชอบกินเค็มก็ เวลาเลือกซื้อปลาทูเลือกตรงนี้ค่ะ ให้มันมีเนื้อแพลมออกมานะคะ จากนั้นก็แช่ค่ะ คือ ปกตินี่จะแช่มัน2 ชั่วโมงนะคะ แต่ปลาทูก็คือประมาณตัวละ3 นิ้ว อันนี้ก็คือเห็นไหมคะ คือ4 นิ้วเลย เพราะฉะนั้นแช่ประมาณ5 ชั่วโมงนะคะ แล้วไปทำอย่างอื่นอะไรก็ได้ค่ะ แล้วเราค่อยมา นึ่งปลาทูกันนะคะ นี่นะคะ นิยาแช่ประมาณ 4-5 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันถึงเกลือหรือยัง เห็นไหม เห็นไหมคะ พอหักไอ้ตรงเนี้ย เนื้อมันไม่แผลมออกมาเลย เห็นไหมคะ นี่ แล้วมันก็จะเป็นปลาทูหน้างอคอหักแบบนี้เลยนะคะ แสดงว่าได้แล้ว เราก็หักให้หมดทุกตัวค่ะ หักช้าๆนะคะ เห็นไหมคะ คือเนื้อออกมานิดเดียวอย่างนี้ไม่เป็นไร แต่ไม่ออกมาเยอะนะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นปลาทูหน้างอคอหักของเรานะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ทุกส่วนนี้เนื้อไม่แผ่ออกเลยแล้วมันก็จะเป็นปลาทูตัวสวย ก็เอาแต่อันนี้ค่ะไปนึ่ง
น้ำเปล่าใส่หม้อนึ่งนะคะ
นะ
ใส่น้ำเปล่าปกติเลยค่ะ ไม่ต้องเกลือไม่ต้องอะไรนะคะ
ต่อไปเราก็จะมาจัดเรียงปลาในหม้อนึ่งนะคะ ที่เมืองไทยเนี่ยเขาจะใช้วิธีการต้มนะคะ เพราะว่า ปลามันเยอะนึ่งอะไม่ทัน แต่เราทำกินเองเรานึ่งเอาเราทำแบบนี้เอาค่ะ ปลามันจะได้สวยๆนะ นี่ หมุนข้างได้เห็นไหม เป็นปลาทูหน้างอคอหักนะคะ นึ่ง 15 นาทีนะคะ พอหนังเริ่มเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะมีฟองอากาศออกมาอย่างเงี้ย ก็คือสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาทูของเรา